สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตั้งค่าปิดอัปเดตระบบปฏิบัติการ Android หรือการแจ้งเตือน ในเมนูทางลัดอ่ะ ใช่ไหมมันเป็น pop-up อ่ะเรารู้สึกรำคาญเราอยากจะปิดมันทำได้ไหมได้ หรือไม่ก็อาจอัพไปเถอะ <laughs> แล้วแต่ อันนี้ในเครื่อง Moto G20 จริงๆแล้วเป็น pure Android ไม่น่ามีปัญหาเรื่องการอัปเดตนะผมก็พูดเถอะอาจจะไม่เป็นไรเผื่อบางคนเพื่อความปลอดภัยอยากจะปิดอัปเดตปิดการแจ้งเตือนไปรำคาญไม่ต้องมาวุ่นวายกับฉันให้มันอยู่อย่างเงี้ยให้มันตามมันไว้อย่างนี้แหละไม่ต้องไปอัปเดตหรอกแต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าอันนี้ด้วยความเป็นห่วงของทาง โมโตหรือทาง Android เขาก็อยากให้คุณอัปเดตเพราะว่าการอัปเดตนี่เป็นการปิดช่องโหว่ป้องกันแฮกเกอร์ป้องกันไวรัสอะไรเงี้ยเขาทำให้เราแต่บางทีป้องกันจนเครื่องมันรวนนะพวกก็พูดเถอะ มันได้อย่างเสียอย่าง อ้าวพี่ทำไมจอมันดับงั้นล่ะได้อย่างเสียอย่างนะพี่นะโถพี่เอามืดเฉยเลยเดี๋ยว อ้าววะเราไปทำตรงไหนล่ะอันนี้ก็รูดหน้าจอลงมาเนี่ยเป็นเมนู มันจะเห็น เป็นแถบเนี่ยรูดลงมาอ้าวแล้วอัปเดตเราไปไหนล่ะเนี่ยเดี๋ยว โอเคอ้าวนี่อัปเดตอยู่ตรงนี้ พี่เอ้ยนะมันก็จะมีเนี่ยถ้าคุณอยากอัปเดตตรงนี้มันก็จะมีเนี่ยนะเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะมันมีคำว่าอัปเดตกดปุ๊บมันอัปเดตเลยแต่ถ้าไม่อยากก็ให้เรา มันทำได้2อย่างกดค้างก็ได้กดค้างไว้ตรงนี้นึดตรงกลางเลยกดค้างไว้คุณก็จะเห็นนี่ปิดการคำว่าปิดการแจ้งเตือนแทนคำว่าอัปเดตนะหรือจะกดตรงฟันเฟืองตรงนี้ก็ได้นะหรือ มันเยอะเหลือเกินรูดลงมาแล้วก็เราก็ใช้นิ้วเราเนี่ยนะเลื่อนเนี่ยมันสามารถเลื่อนได้พี่เลื่อนเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นรูปฟันเฟืองเห็นไหมแล้วเราก็กดไปตรงฟันเฟืองตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะแล้วเราก็ไปปิดการแจ้งเตือนเนี่ยปิดเนี่ยปิดกดปิดการแจ้งเตือนเขาก็จะมีพี่เลือกปิดหรือจะดูเพิ่มเติมมุมข้างล่างมีเขาไม่ดูเพิ่มเติม ตรงนี้มันมีให้ปิดทั้งหมดเลยก็ปิดข้างบนตรงนี้ปิดมันก็สามารถปิดได้นะหรือคุณจะไม่ปิดก็แล้วแต่มันจะมีทั้งเนี่ยปิดการแจ้งเตือนอัปเดตซอฟต์แวร์ปิดการแจ้งเตือนการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์อะไรเงี้ยปิดเปิดไปเถอะ อันนี้เราไม่แคร์เราจะเปิดเอาไว้เพื่ออัปเดตเราอยากจะอัปเดตดูมันจะเป็นยังไงดูมันจะเป็นยังไง อันนี้แต่บอกเอาไว้สำหรับคนที่อยากจะปิดมันปิดตรงนี้นะหรือจะ ถ้าไปดูเพิ่มเติมจะไปเจออะไรมันก็จะไปเจอในการอัปเดตระบบปฏิบัติการเนี่ยซอฟต์แวร์ของ Motorola เขา ปิดได้จากตรงนี้นะพี่นะอาจจะมีขั้นสูงอีกก็เนี่ย อนุญาตปิดให้หมดไปเลยถ้าไม่อยากให้มันเตือนนะแต่เราไม่เดี๋ยวเราจะอัปเดตแล้วมันเป็นผลเป็นยังไงถ้ามันไม่ดีจะมาบอกถ้ามันไม่ดีก็แล้วกันไป ทำให้ดูเฉยๆว่ามันปิดได้นะสำหรับคนที่อยากจะปิดถ้าเกิดแล้วบางคนก็ถามแล้วถ้าปิดไปแล้วแล้วเกิดอยากอัปเดตทำไงปิดไปแล้วอยากอัปเดตเนี่ยนะพี่ก็เข้าไปในตั้งค่าที่จ้ารูปฟันเฟืองนี่เข้ามาแล้วเราก็ เลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่างเราจะเห็นคำว่าอะไร มันจะมีคำว่านี่อัปเดตระบบอยู่ตรงนี้นี่นะอัปเดตระบบกดเข้าไปในอัปเดตระบบเนี่ย เรากดเช็คสถานะมันจะขึ้นเนี่ยนะอันนี้เราเคยกดเช็คแล้วมันขึ้นให้เราอัปเดตแต่เรายังไม่ได้อัพคือจะมาทำปิดให้ดูก่อนไงก็ตอนแรกที่ปิดไว้ก็คือปิดการอัปเดตผ่าน Wi-Fi เอาไว้เฉยๆจากตรงนี้นะอยากจะอัปเดตก็มาอัพตรงนี้อัพยังไงอ๋อถ้าจะอัพก็กดนี่ตรวจเขามีการตรวจสอบใช่ไหมเมื่อกี้ตอนแรกเราตรวจสอบไปแล้วมันก็มีเนี่ยสถานะการอัปเดตระบบกดลงไปเลยพี่ อัพสิพี่อัพสิอัพสิ ตรวจสอบ กดลงไปตรงคำว่าตรวจสอบหาอัปเดตมันก็จะมีขึ้นมาให้อัปเดตอะไรไหมแล้วเราก็เข้าใจแล้วดูว่ามีอะไรบ้าง เขาจะอัปเดตอะไรบวกอะไรก็จะมีเรื่องความปลอดภัยอะไรพวกนี้นะปกติมันก็มีอย่างเงี้ยนั่นแหละเอามา อ๋ออัปเดตยังไงเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็เขาก็จะถามว่าเข้าใจแล้วเนี่ยคือจะโหลดใช่ไหมเข้าใจแล้วคือจะโหลดใช่ไหม อ๋อก็ดาวน์โหลดที่พี่ตัวเลขในการโอ้โหใช้ขนาดเท่าไหร่ขนาด5ดีกว่าเมกเองไม่มีปัญหา ดำเนินการต่อก็ดำเนินการต่อเลยพี่เราก็เขาจะบอกว่า Wi-Fi เท่านั้นหรือว่านี่ข้อมูลมือถือ กดไปเลยได้มันเอาหมดอะจึก เขาก็ จะทำการดาวน์โหลด และหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วรอมาสักพักเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะแล้วเราก็มาแค่กดนี่นี้นี่ข้างล่างนี่ restart ทันที restart ทันทีคืออะไรเครื่องก็จะปิดลงแล้วก็ทำการติดตั้งที่เขาโหลดมาอัปเดตให้เราเนี่ยติดตั้งลงไปแล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมา เท่าที่สังเกตเนี่ยนะก็ เปิดเครื่องขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ย ก็ยังติดตั้งอีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะสักพักหนึ่งอ่ะให้เวลาก็5นาที10นาทีก็แล้วกันให้เขาทำให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการปกติไม่มีอะไรมากมายก็เสร็จสิ้นการอัปเดตแค่นั้นเองเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ